สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง rabby tella 2 กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องบุปผาแห่งรักใน EP ที่ 6-7 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ จากความเดิมตอนที่แล้ว ที่พระเอกได้ฝากหลานสาวของเขาไว้กับนางเอกที่สตูดิโอของเธอ แต่นางเอกกลับทำหลานสาวของพระเอกหายหานอุ๋ยเป็นคนมาเจอหลานสาวพระเอก ระหว่างที่เด็กน้อยเดินเตร็ดเตร่ไปตามถนน เขาพาเธอไปทานขนม หลานสาวพระเอกถามหานอุ๋ยว่า เขาเป็นแฟนของนางเอกหรือเปล่า หานอุ๋ยตอบว่าอีกไม่นานต้องเป็นแน่ ทั้งสองจึงโต้เถียงกันไปมาในเรื่องนี้ เพราะหลานสาวพระเอกบอกว่านางเอกไม่ได้ชอบหานอุ๋ยหลังทานขนมกันเสร็จ หลานสาวพระเอกให้หานอุ๋ยมาส่งเธอที่ร้านตัดผมของพระเอก หานอุ๋ยได้เจอกับพระเอก พระเอกจะเอาค่าขนมคืนให้หานอุ๋ยแต่เขาไม่รับ หลังหานอุ๋ยไป นางเอกก็โผล่มาด้วยสภาพเปียกปอนเพราะฝนตก เธอขอโทษพระเอกที่ทำหลานของเขาหาย แต่เมื่อหันไปมองด้านหลังของพระเอก นางเอกก็แทบพูดไม่ออก พระเอกบอกให้นางเอกเข้ามาเช็ดเนื้อเช็ดตัวในบ้านก่อน เขาเดินไปหยิบผ้าขนหนูมาให้เธอ ระหว่างนั้น นางเอกก็พูดกับหลานสาวของพระเอกว่าเธอขอโทษ เธอสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ขอแค่หลานสาวพระเอกกลับไปเรียนกับเธอ นางเอกจะตั้งใจสอนอย่างแน่นอน หลานสาวพระเอกบอกว่า คนที่มาส่งเธอในวันนี้คือหานอุย นางเอกจึงตกใจมาก ซักไซเธอว่าพระเอกได้เจอหานอุยไหม พระเอกมาทันได้ยินพอดี เขาตอบว่าเจอ และถามหลานสาวว่า หานอุยคือคนที่เธอบอกว่าเป็นแฟนของนางเอกใช่ไหม หลานสาวพระเอกตอบว่าใช่ แต่เป็นตัวเธอเองที่เข้าใจผิดเอง หานอุยไม่ใช่แฟนนางเอก นางเอกก็ย้ำกับพระเอกว่าไม่ใช่แฟนจริงๆ พระเอกจึงบอกให้นางเอกไปอาบน้ำ กระซิบถามเธอว่าต้องการให้เขาไปส่งผ้าให้หรือเปล่า นางเอกตอบว่าไม่ ก่อนที่เธอจะวิ่งขึ้นไปชั้นสองของบ้านด้วยความรู้สึกเขินอาย นางเอกอยู่ที่บ้านของพระเอกจนดึก เธอเห็นเขาดื่มจึงเข้าไปหา พระเอกรู้ว่านางเอกมา ถามเธอว่าเธอมีเรื่องอะไรปิดบังอยู่กันแน่ นางเอกไม่ยอมพูด พระเอกจึงไล่ให้เธอกลับบ้าน นางเอกหัวเราะออกมาเดินเข้าไปหาเขาแล้วถามว่า ในตอนนี้อยากรู้เรื่องของเธอแล้วหรอ แต่ทำไมเธอต้องบอกเรื่องนี้กับเขาด้วย เขาอยู่ในฐานะอะไรถึงเรียกร้องให้เธอบอก ตัวเขาเองไม่ได้ปิดบังตัวตนของตัวเองเลยหรือไง เรื่องอดีตความเป็นมาของเขา ทั้งหมู่บ้านไม่มีใครรู้ ความลับของเธอ เธอจะบอกให้แฟนของเธอรู้เท่านั้น หรือว่าในตอนนี้เขาคิด นางเอกยังพูดไม่ทันจบประโยค พระเอกก็ปาขวดเหล้าในมือทิ้ง เขาอุ้มเธอขึ้นมาจับให้นั่งตรงขอบระเบียง ถามนางเอกว่า เธอคิดว่าเขาคิดอะไรอยู่ นางเอกตอบว่าคิดอะไรเขาก็รู้ตัวเองดี นางเอกนึกในใจ เขากำลังหึงเธออยู่สินะ พระเอกทำเหมือนจะจูบนางเอก แต่เขาได้ยั้งใจเอาไว้ และปล่อยเธอกลับบ้าน เธอประเมินเขาต่ำไปแล้ว หลายวันผ่านไป นางเอกมาหาพระเอกแต่เช้าแต่เขากลับไม่อยู่ นางเอกเจออาม่านแทน อาม่านบอกว่าพระเอกไปส่งหลานสาวที่บ้านเกิด ตอนนี้โรงเรียนของเด็กน้อยเปิดเทอมแล้ว อาม่านถามว่านางเอกทะเลาะกับพระเอกใช่ไหม นางเอกตอบว่าเปล่า อาม่านจึงช่วยแนะวิธีการเข้าหาพระเอกให้ นางเอกเอาเรื่องนี้กลับมาคิดที่บ้าน หากอยากเข้าหาพระเอก เธอต้องไปศึกษาเรื่องต้นไม้ให้มากขึ้น เพราะดูเหมือนว่าพระเอกจะชอบต้นไม้ นางเอกเลยไปที่บ้านหานวี อาของเขาชอบต้นไม้มาก ดังนั้นที่บ้านของหานวีต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้แน่ หานวีออกมาต้อนรับนางเอกอย่างดี เขายังเอาต้นไม้ที่อาปลูกไว้ให้นางเอกดูด้วย นางเอกรู้สึกว่ามันคุ้นตา เหมือนว่าเธอเคยเห็นที่ไหน หานวีบอกว่าจะเป็นไปได้ยังไง ต้นนี้น่ะมันหายากมาก ราคาของมันซื้อรถสปอร์ตคันหนึ่งได้เลย นางเอกกลับมาที่บ้านและอ่านหนังสือเกี่ยวกับต้นไม้จนหลับ ในวันนี้แม่ของเธอกลับบ้าน นางเอกรู้สึกได้ว่าเรื่องอึดอัดใจกำลังจะเกิดขึ้นกับเธอแล้ว แม่คอยบงการชีวิตนางเอกตลอด ห้ามเธอทำนู่นทำนี่ จับนางเอกแต่งตัวตามแบบที่แม่ชอบ แล้ววันหนึ่งแม่เห็นนางเอกมองไปที่สวนของบ้าน แม่ถามนางเอกว่าเราควรหาคนมาจัดสวนดีไหม นางเอกตอบว่าแล้วแต่แม่เลย นางเอกอยู่ในการควบคุมของแม่มาหลายวัน จนเธอรู้สึกเบื่อหน่ายไม่น้อย วันนี้หานอุยมาหาเธอ คุยเรื่องเรียนต่อที่มหาลัยต่างเมือง ว่าเขาเองก็สอบติดที่เดียวกับเธอ นางเอกรู้ตัวดีว่า ถ้าหากเธอไปเรียนต่อ เธอจะไม่ได้เจอพระเอกอีกแล้ว วันต่อมานางเอกตื่นมาหาน้ำดื่มแต่เช้า ปรากฏว่าน้ำหมด เธอเดินไปถามป้าแม่บ้าน ซึ่งในตอนนี้อยู่ในสวน ป้าแม่บ้านบอกว่า เดี๋ยวเธอจะโทรสั่งน้ำให้ ระหว่างนั้นอยู่ๆพระเอกก็ปรากฏตัวต่อหน้านางเอก นางเอกตกใจมาก เธอกลัวความลับที่ว่าเธอเป็นลูกสาวของบ้านนี้ถูกเปิดเผย จึงทักทายพระเอกและโกหกเขาไปว่า เธอเป็นครูสอนวาดภาพให้กับลูกสาวของบ้านนี้ นางเอกส่งซิกให้ป้าแม่บ้านเล่นละครตามเธอ ป้าแม่บ้านแนะนำนางเอกว่า พระเอกเป็นคนที่มาจัดสวนให้บ้านนี้ เมื่อแม่กลับมา แม่คิดว่าควรชวนพระเอกเข้ามาดื่มชาในบ้านเสียหน่อย แต่นางเอกบอกว่าไม่ดีมั้ง อย่ารบกวนการทำงานของเขาเลยดีกว่า แม่กลับบอกว่าไม่ได้ ถือเป็นธรรมเนียมต้อนรับแขก แม่ไล่ให้นางเอกขึ้นไปเปลี่ยนชุดให้เป็นทางการมากกว่านี้ แต่สำหรับนางเอกแล้ว มันคือชุดที่โอเวอร์มากเกินไป ป้าแม่บ้านถามนางเอกว่า พระเอกคือเพื่อนที่นางเอกไม่อยากให้แม่รู้จักใช่ไหม นางเอกตอบว่าใช่ ป้าแม่บ้านกับนางเอกจึงช่วยกันเก็บกวาดข้าวของที่ระบุตัวตนว่านางเอกเป็นลูกสาวบ้านนี้ นางเอกภาวนาให้พระเอกไม่รับคำเชิญของแม่ แล้วก็เป็นดังความต้องการ แต่วันต่อมาแม่เล่นใหญ่ชวนครอบครัวของหานอุยมา ซ้ำยังบอกให้อาของหานอุยชวนพระเอกมาด้วย เนื่องจากอาของหานอุยเป็นคนแนะนำพระเอกให้มาทำสวนให้บ้านนางเอก นางเอกกลัวหานอุยจำพระเอกได้ เธอจึงชวนเขาไปเล่นที่อื่น ทั้งสองต่อจิ๊กซอว์อยู่ในห้องวาดรูปของนางเอก นางเอกรู้สึกเบื่อหน่ายมาก เมื่อหานอุยเผลอ นางเอกแอบออกไปเดินดูสถานการณ์ด้านนอกบ้านผ่านกระจก เธอส่งข้อความบอกป้าแม่บ้านว่า ห้ามให้แม่เอ่ยชื่อเธอเด็ดขาด ป้าแม่บ้านรับปากและทำได้อย่างดีเยี่ยม แต่นางเอกก็ยังไม่วางใจ สุดท้ายเธอจึงแกล้งเป็นลม ป้าแม่บ้านรีบวิ่งมาบอกแม่นางเอกว่านางเอกเป็นลม ทุกคนเว้นแต่พระเอกรีบพากันเข้าไปดูอาการนางเอก หลังเช็คดูแล้วว่าไม่เป็นไร ครอบครัวหานอุยเลยขอตัวกลับบ้าน หลังครอบครัวหานอุยกลับไป แม่บอกนางเอกว่าที่บริษัทมีปัญหาจำต้องเข้าไปดู ก่อนไปแม่ได้บอกป้าแม่บ้านว่าให้ดูแลนางเอกให้ดี เสื้อผ้าที่นางเอกซื้อมาจากข้างนอก ให้เอาไปทิ้งให้หมด ป้าแม่บ้านรับปากว่าจะทำให้ หลังแม่ไปนางเอกส่งข้อความหาพระเอก หลายวันมานี้เธอไม่ได้ไปเจอเขา เขายังโกรธเธออยู่หรือเปล่า นางเอกเห็นพระเอกไม่ตอบกลับข้อความ เธอจึงส่งไปอีกว่า เธออยากชวนเขาไปทานข้าวที่ร้านของพังจือ พระเอกส่งข้อความตอบกลับมาว่าได้ หลังจัดการสวนเสร็จ พระเอกเก็บเศษใบไม้ไปทิ้งที่ถังขยะ ระหว่างนั้นป้าแม่บ้านได้เอาชุดที่นางเอกแอบซื้อมาจากข้างนอกไปทิ้ง พระเอกเห็นเอี้ยมที่นางเอกเคยใส่ถูกทิ้งไปด้วย เขาจำได้ว่าเป็นของเธอ พระเอกดูเครียดมาก เขาไม่รู้ว่านางเอกปิดบังอะไรอยู่กันแน่ ครั้งก่อนที่เธอบอกว่าเขาเองก็ปิดบังอดีตของเขาเหมือนกัน เรื่องนี้มันสะกิดรอยแผลบางอย่างในหัวใจของพระเอก วันต่อมานางเอกมารอพระเอกที่ร้านปิ้งย่างของพังจือ แต่เขากลับไม่มาตามนัด ในตอนนี้พระเอกอยู่ที่โรงเรือนแห่งหนึ่ง เขาดื่มไปหลายขวดก่อนจะหยิบพู่กันกับขาตั้งวาดรูปเดินไปที่ชายหาด เอาพู่กันกับขาตั้งวาดรูปโยนใส่กองไฟที่ถูกจุดขึ้น พระเอกนั่งดื่มต่อที่ชายหาด เขาเปิดโทรศัพท์ดูข้อความที่นางเอกส่งมาถามว่า เขาจะมาตามนัดไหม พระเอกตัดสินใจไม่สนใจมันและปิดโทรศัพท์ วันต่อมานางเอกมาที่ร้านตัดผมของพระเอก แต่ประตูร้านกลับล็อก เธอรอเขาตั้งแต่เช้ายันเย็นแต่เขาก็ไม่กลับมา ด้านแม่นางเอกนั้น เธอดื่มและเอาแต่คิดถึงเรื่องเรื่องหนึ่ง ในตอนนั้นเธออยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง เขาบอกว่าเขาไม่อยากมีความรักหลบๆซ่อนๆกับเธออีกแล้ว ดังนั้นเธอต้องเลือกระหว่างนางเอกกับเขา แม่นางเอกจึงได้บอกเลิกเขาไป หลังจากเหตุการณ์นั้น แม่นางเอกก็มีอาการเครียดจนต้องทานยา จิตของเธอไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ คืนนี้อยู่ๆเธอก็ลุกขึ้นมา เก็บข้าวของบางอย่างที่โชว์ในบ้านมาทำลาย เธอร้องไห้และบอกให้คนที่อยู่ในความนึกคิดของเธอปล่อยเธอไปสักที ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 6-7 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า